โอเคผมก็สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมSaga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาจับเทพกันต่อนะครับเดี๋ยวไปตามได้คลิปนี้เลยครับก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในหน้าช่องครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผมอ่ะก็เหมือนเดิมครับวันนี้ Day 3แล้วเนาะ ก็มีเทพหลุดในเขตจับเหมือนเดิมนะฮะตอนเนี้ย บัตรกาชาผมตั๋วกาชาผมเหลือ35ใบวันนี้จะกดให้หมดเลยนะครับกดแค่วันสุดท้ายละวันที่4วันจันทร์คงไม่ได้กดเพราะว่าบัตรไม่เหลือแล้วนะครับก็ ID นี้นะครับอย่างที่ผมบอกคือ เกลือครับไม่ได้อะไรเลยนะครับผมตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะรอบนี้เป็นรอบที่ค่อนข้างห่วยแตกที่สุดนะฮะตั้งแต่ จับเทพมาเลยนะครับ ดูเซ่ไม่มีเลยนะครับผมอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไปลุยกันนะครับ สำหรับสภาพอากาศที่ผมกำลังจะจับก็คือถุงทรายนั่นเองเหลือ 20 นาทีเท่านั้นนะครับผม ก็ 35 ใบเนาะเทพที่หลุดมาเนี่ยมันจะมี โคบาเลออนทาราคิออนวิริซิออนนะ3หมานะครับมีมิทูเกราะนะครับมีฮีทราน นะครับผม แล้วก็มีมาเกน่าจิตวิญญาณแล้วก็เจ้าแมวอีก2ตัว เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ35 ใบนะครับดูซิมันจะออกเยอะไหม ได้ก็คือได้นะไม่ได้ก็ไม่ช่างมันครับ เฮ้ยเลจีล็อกมาเดี๋ยวจับเลจีล็อกก่อน เอาโกดังเต็มเหรอเนี่ย ผมไปทำขยายกระเป๋านะฮะโปเกมอนละ เดี๋ยวมาจับเทพกันผมจะจับเองครับเลจีล็อกเอาไปใช้ได้อยู่ สำหรับใครที่ไม่มี พวกสายแท้งใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นแท้งกายภาพครับเลจีล็อกแต่จะจับได้หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่า อุปกรณ์จับโปเกมอนผมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เผื่อเทพแม่งหลุดมาแล้วก็ไม่ได้จับอะไรเงี้ย ผมว่าไม่ได้จับหรอกดูท่าละ เหยื่อขั้นสูง โยนฟรีไปดิครับพี่น้อง 5% ยากมันต้องเป็น 9% อ่ะถึงจะจับได้ นะครับ ค่อยๆจับไปนะครับ ตามธรรมเนียม7% เผื่อฟุกนะบางทีก็จับได้อยู่นะครับ 8% ก็ยังไม่ได้นะต้องรอต่อไปครับไม่ต้องรีบนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับโอ้โหหมดไป อย่างละ10กว่าชิ้นอ่ะ อ่ะได้มา1ตัวนะครับ เป็นเทพพยากรณ์อากาศนะครับ เทพสภาพอากาศนะฮะ ยังไม่ใช่เทพกิจกรรมนะฮะ โอเค อ่ะช่างมัน ผมกดให้หมดเลยนะครับวันนี้ไม่ให้เหลือนะ เผื่ออยากได้ มันก็ไม่ได้เทพอ่ะก็ได้ยากนะพูดถึง เฮ้ยไม่ออกมีแต่ไม่มีคิวอ่ะวันๆอ่ะ ไม่มีคิวเต็มอ่ะเต็มไปหมดแล้ว ครั้งอันนี้ก็ได้ไปแล้วเมื่อวาน จับยากชเจอยากชะมัดเลยนะบอกแค่นี้ รอบนี้เป็นรอบที่เกลือมากเลยวันนี้จะพลิกชะตาชีวิต ID สักหน่อย ไม่มีอะไรมาให้ช่วยแล้วเลย เอ้ยจะเอา ลูเกียมาแบกเหมือนเดิม อ่ะต่อครับหมดไปแล้ว8ใบ เอนเต้เอามาทำไมเดี๋ยวเล่นด่านก็ผ่านไม่เอา โอเค เอนเต้ไม่เอา เต็มอีกแล้ว อ่ะกดไป ยังไม่มาครับ25ใบนะครับ ก็ยังไม่ออกนะ วันนี้ไม่มีถุงทรายทั้งวันนะบอกก่อน ช่วงบ่ายก็ถุงทราย ขยันมากจริง <laughs> สภาพอากาศอื่นไม่มีเลยนะครับ โอ้ปูเทล่า ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับ อ่ะ22ใบสุดท้ายนะครับผม โอ้โหได้คลิปบ้ามา โอ้ ลิง สวัสดีลิงอ่ะครับ20ใบ เกลืออีกแล้ว อะไรก็เกลือเกลือทั้งวัน เกลือเหลือเกิน ปูเทล่ามาอีกแล้วไม่เอา อยากได้เทพอยากได้เทพ ไม่มีเทพหรือไง ตูม เอนเต้อีกแล้วเอามาทำไม จับออโต้แม่งเลย <laughs> เอาครับเหลือ15ใบสุดท้ายนะครับผม หมดไปแล้ว20ใบนะ ได้เลจิล็อกส์มาตัวเดียว มีฮิโนราชิด้วยนะครับตัวนี้ โอกาส 60% ไม่ได้แล้วครับ บางสัตว์เลี้ยงเต็มครับ นะลองดู โอ้ไม่ drop เลยครับ13ใบโอ้โห บอกแล้วเรานี้แม่งเกินจริง ไม่ได้เลยครับสรุปแล้ว9ตัวกิจกรรมไม่ได้สักตัวรอบนี้ เฮ้ยเกลือสุดๆ นะต่อครับ11ใบสุดท้ายนะคืออันนี้คือสุดๆของมันจริงๆมันไม่เหลืออะไรจริงๆนะ โอ้ยไม่มาเลย ไม่มาเลยบอกแค่นี้เลยไม่มาเลย ออกโคตรยาก รอบนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผม เลจิล็อกอย่างเดียวเลยนะฮะ บูเทล่าอีกแล้ว ขยันออกจริง โอ้โหยังไม่มานะฮะ7ใบมา มีปาฏิหาริย์ไหม ไม่มีครับ ปาฏิหาริย์บอกคงรอต่อไป5ใบ เอาละครับ5ใบสุดท้ายหมดตัวแล้วนะไม่เหลือแล้วนะ ไม่เหลือจริงๆนะครับไม่รู้จะเอาหาใบจากไหนแล้วนะครับ ไม่มาครับ4ใบสุดท้ายครับมา ที่สุดของที่สุด ออกเป็นมินิริวมา3ใบมาเลย ปุ้งโอ้โห อ่ะต่อครับ2ใบสุดท้าย หมดแล้วหมดกันจบแล้วจบเลยโบ โอเคอ่ะใบสุดท้ายครับได้ไม่ได้ก็คือจบแล้ววันนี้ ดันบาว มาเพื่อนะครับผมอ่ะโอเคเกลือครับผม ก็ถือว่าเกลือจริงๆอ่ะนะครับผมพูดถึงนะ ก็สรุปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เลยนะครับ ที่ผ่านมา3วัน นะครับได้เอนเต้มา1ตัว ถูกไหมครับ ได้เอนเต้มาได้เลจิล็อกมานิสัยก็ไม่ดีนะครับ <laughs> แล้วก็ได้คีวาโกะไอ้คีวาเด พวกโปเกมอนธรรมดานะครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับผม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ในดันบาวก็ได้มาครบแล้วนะครับก็คือได้โปเกมอนที่อยู่ในสภาพอากาศอ่ะยกเว้นโปเกมอนในกิจกรรมไม่ได้เลยนะรอบนี้คือเกลือจริงๆนะครับผมก็สรุปนะฮะ ID นี้เกลือนะ ตอนนี้ผมก็เหลือแค่เซิร์ฟ12 ID เดียวที่สามารถที่จะไปลุ้นต่อได้เพราะยังเหลือบัตร 60-70 ใบใช่ไหมอันนี้มันหมดแล้วจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับนะครับสำหรับเซิร์ฟ789นะครับก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายที่ลงจับเทพเพราะว่าบัตรไม่เหลือแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็เกลือนะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บนโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้าใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again.